ใกล้เสร็จยัง
ใกล้แล้วทาลิปแล้วครับเปลี่ยนเสื้อได้เลย อัดคลิปอะไรกัน
อ้าวอัดคลิปเออว่ะคลิปใหม่นี่ว่ะ
เดี๋ยวคลิปหาข้างล่างคลิปขายปลาฝากนิดนึงตอนเดินขึ้นรถ
อ๋อ ไม่ไอคลิปไอทูทู
โอ้ไม่ถูๆแล้วอย่าพึ่งไม่ถูแล้วหมดอารมณ์ถูแล้ว
ได้
ไม่ถูไม่แถตอนนี้ละเดี๋ยวค่อยถู
เดี๋ยวค่อยถูนะคะ เดี๋ยวค่อยถูกัน เราค่อยถูกันคืนนี้นะคะ ตอนกลับมานะคะ อุ้ยเกรงใจทุกคนเลยใส่ขายาวกันหมดเลยมีเจ๊ก๊อฟใส่ขาสั้นคนเดียว ไม่แต่เห็นว่าไปวัดไงแล้วก็แบบชิลไง แต่ว่าแต่งตัวน่ารักนะวันนี้ก็เลือกน่ารักก่อน
ใคร มันเป็นงานเที่ยวเราไม่ได้ไป
ใช่ไหม
เดินหาอะไรกิน
เย้
เย้ไปหาอะไรกินกัน
เย
เ
้
อ่ะ
ย้ไปหาอะไรกินกัน
โอ๊ยมาอีก
เย
ค่ะ
แล้วเหรอ
ไปหาอะไรกินกั้นค่ะ
มาอีกแล้วเหรอสร้อยคอ
เย้
ไปหาอะไรกินอันเก่า
แล้วอย่าคิดเงินนะ
อันเก่าค่ะอุ้ยเจ๊กระเทย
ชอบเขียนบินมาส่งเดทไปหมด
เราใช้เนี่ยมันก็ต้องมีการ reuse ยีนรีอะไรกันบ้างเขาเรียกว่า fast fashion มาเร็วไปเร็วทุกคน ได้ไหมคะแป๊บนึงขอตรงนี้หน่อย
ครับ
เรียก fast fashion แป๊บนึง
โหขนาดแต่งแล้วยังต้องมีโกนอีกเหรอ
ไม่มันเห็นไงมันไม่เลิศเข้าใจไหมครับคุณขาเวลาคนเขาเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วแบบอุ๊ยตายแล้ว
ไม่ให้คนประกบประชบชิดใกล้ตัวครับวันนี้
เพราะว่านี้เราเข้าใกล้แบบว่า สายานุชน
อะไรสายยานุชนคืออะไร
โดนไม่ได้นะครับโดนไม่ได้
อะไรสายยานุชนเขามีแต่สาธุชน
เอาสาธุชนโอเคค่ะ
ไปใส่กางเกงนะ
ใส่กางเกงก่อนไปแล้วเดี๋ยวจะใส่เสื้อ
อ่ะคุยกับ FC ไปก่อน
ใส่กางเกงก่อนค่ะแล้วใส่เสื้อ พี่ฟอร์ดเปลี่ยนเสื้อมาค่ะ
ได้ครับ
ไอ้ ตะนี่ไปตรงโน้นลูก
ไปพี่ตาแก้ผ้าค่ะ
ตรงนี้เห็นไหมพี่ก๊อฟดูสิไม่เห็นนะ
ไม่เห็นค่ะตรงนี้เห็นหนูน้องฟอร์ดพี่ตาค่ะทุกคน โอเค หล่อหล่อพี่ตาสวย
เอาพี่ก๊อฟเร็วว่าจะสอนเต้นเร็วๆเงี้ย
คุยไหน ตลกฟอร์ด บ้าเหรอให้จะมันเต้นอะไร
แล้วทำอะไรแบบตลาดล่างแบบเธอมันไม่ได้นะ
จริงให้คนตลาดบนมาทำอะไรแบบตลาดล่างแบบนี้มันไม่ได้ค่ะขอโทษนะคะ
โอ้โห ถ้าเธอว่าเราตลาดล่างเธอมีแฟนเป็นเราเธอก็รวมไปด้วยเลยอะตลาดล่าง
อุ๊ย จริงอาจารย์ทำไมพูดอย่างนี้น้องเขาสูงส่ง
พี่ก๊อฟดูข้างหลัง
มาค่ะ
บังครับไม่ให้เห็น
อันนี้ใหญ่
สวัสดีครับทุกคน
เอาลงเถอะเพราะว่ามันสูงกว่า
พี่ก๊อฟแต่งหน้าเก่งมากแต่คิ้วเบี้ยวนิดหน่อย
มันจะได้ไม่
ก็จริง
อะไรนะคิวเบี้ยวอีกแล้วเหรอ
เนี่ยมีคนพิมพ์เนี่ยอันนี้พูดจริงนะเนี่ย
สาธุ999ใครพิมพ์ว่าคิวเบี้ยวขอให้
พี่เต้าทูบอกว่าเสียว
ใครพิมพ์ว่าคิ้วเบี้ยวขอให้หามันเบี้ยว
อุ้ย
ก็เบี้ยวอยู่แล้วหนูรู้เอียงด้วย
เอาละ พี่ปอบอกว่าอย่าหลุบ
อย่าเลยนะ
<laughs> อย่าหลุบ
อย่าหลุบ
อย่าหลุบแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าแบบอย่ากวงส่งติงอะไรหรือเปล่า
อย่าหลุบแปลว่าอะไรอ่ะ
อย่าหลุบภาษาชาวบ้านก็คืออย่าแบบ
มา
อุ้ยฝัดเข้ามาแป๊บเดียวคนดู 1,100
โอ้ยฟอร์ดหล่ออ่ะหุย
เออ
อุ้ยฟอร์ดหล่อมากเอาดีๆแก
เอา แน่นอนสิ
อุ้ยฟอร์ดหล่อดูดิ
ตาป่วยเหรอใช่ครับแกไม่สบายครับ
ไป
พี่ตะ
บ้า
เห็นปะ
หล่ออุ้ยจริงด้วยอ่ะเราลองออกไปเล่นแล้วพี่เข้ามา
ตาป่วยเหรอ อ่ะ
เออเต้นเต้นเออ
ติดกันหมด
เลิศเปิดม่าน เปิดม่านเลิศ เลิศมาก
พอละ
ฟอร์ดลืมมือถือ
ได้ครับ
อุ้ยไอโฟนสีส้มตายแล้วไฮโซ
ไฮโซไฮโซ
ไอโฟนสีส้มไฮโซมาก
เลิศเลยล่ะเออเห็นป่ะเจอกันนะครับเย็นนี้
ไอโฟนสีส้มทำไมไฮโซจังอ่ะ ทำไมไอโฟนสีส้มไฮโซจังอ่ะ
<laughs> เจ๊ปอเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอกันเลยเจ๊ปอ
เจ๊ปอไหนอ่ะ
ไปไหนกันครับไปวัดครับพาพี่เฟรรี่ไปวัด
เจ๊ปอไหนอ่ะ
ไปไหนก็ได้ทำไมต้องวุ่นวายกันนะ
เออวุ่นวายสาระ
ไปวัดไปวัด
เขาจะไปไหนก็เรื่องของเขาเขามีเท้ามีอะไรอาจารย์นั่งค่ะ
ไม่ใช่เรื่องที่พวกเธอจะต้องมารู้เรื่อง
ไฟจราจรก็มาเออว่ะ
เออใช่อาจารย์เข้ามาสิ
เออว่ะ
นี่ไง
อ่ะเขียวเหลืองแดง
เขียวเหลืองแดง
เขียวนี่คือไปแดงคือหยุดอนุเตรียมตัวจะเลือก
หยุดหยุดตรงนี้
ไป จะเลือกหยุดหรือจะเลือกเตรียมตัวอาจารย์เชิญนั่งค่ะ
หยุดกับคนนี้
เชิญนั่งค่ะ
แม้มันเป็นแบบอะไรไม่รู้อะ แบบเหมือนแบบเสียงแบบ
เอาของมา
เกี้ยวเก้าเกี้ยวเก้า
เป็นหวัดกันหมดเลยเว้ย
เออนั่นน่ะสิ
ติดกันหมดเลย
พี่ตามมาค่ะ
แม้ว่ามันจะด
เดี๋ยวพี่จะสักข้างหน้าเหมือนกัน
ีสักแค่ไหน
แต่แป๊บนึงแป๊บนึง
หยุดกับความรักทั้งหัวใจ
แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะมาพี่ตักค่ะ
หยุดอยู่ที่เธอคนเดียว
โอ๊ย โอ๊ยอะไรของกระเทยก็ไม่รู้ วุ่นวายไปหมดมาค่ะ
เอาดีๆ นี่แหละชอบแบบนี้แหละ
เอ้
เออแบบนี้แหละ
เอ
ย
เดินได้แบ้บ
ยไม่สวยเลย
เดินได้แบบ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่ก๊อฟแต่งหน้าเขียวมาก
โดนตบใครพูด
เรียบร้อย
ใครพูดอย่างนี้มาให้ตบทีไป ไอ้พูดอย่างนี้มาตบสักทีดิ อุ้ยแต่แบวว่ะ แต่ว่าเราไปงานศพแล้วเราแบวอย่างนี้
เราไม่ได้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 
ออร่าว่ะ
เราเก็บผมเก็บอะไร
มันคง มันคงจะนี่เกินไปวัน
ให้ดูเรียบร้อย หรือไม่ล่ะบนหัวเราติดโบดำไปเลยพี่ก๊อฟ
ได้ก็ไม่ต้องมีโบดำวันหนึ่งแล้วก็มีดอกไม้วันหนึ่งไงเพราะมันมี2วันมันก็ต้องโบดำวันหนึ่งดอกไม้วันหนึ่งไหมอ่ะ
ใช่โบดำ อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
โอ้โหแดดลงเต็มเต็มเลย
แต่ออร่ามากเลยนะนั่งก่อนได้ไหมแป๊บนึง
แดดมันเข้าจะให้นั่งยังไงล่ะ
อ่ะ
อย่าเพิ่งวีนมาแต่งตัวสวยนะชอบเป็นอย่าง
แป๊บนึงนะ เออ
เออ
นี้ตลอดเลย
น่ะแล้วไปเปิดแดดมันเข้าหน้ามันจะเหยอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
เปิดแอร์อยู่
โอ้ไม่ใช่แดดมันเข้าหน้า
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เนี่ยวีนอีกแล้ว
ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย
เออเป็นผู้หญิงชอบวีนนี่แหละเป็นแบบนี้แหละ
ไม่รู้เรื่องรู้อะไร
ไม่อันนี้เป็นคอนเทนต์นะคะทุกคนค่ะมันคือคอนเทนต์
ไม่ใช่อ่ะคอนเทนต์ไม่มีอ่ะ
แดดมันส่องหน้าอยู่จะให้มานั่งทนแดดมันก็ตายสิ
ก็ไม่ได้จะถ่าย1 ชั่วโมงด้วยล่ะ
เออไม่รู้เรื่องรู้ราว
เออเอาแล้ว
ไม่รู้อะไร
เดี๋ยวนี้ฉันขอออกไปจากนอกห้องกับพี่ตาก่อนนะคะ แล้วก็ถ่ายช้อนหลังช้อนหน้ากันโอ๊ยฉันเกลียดมากแล้วติดฉันหรือเปล่าเนี่ยฉันฟ้อง PDPI นะ
ไม่ติดหรอกไม่อยากถ่ายติดหรอก
เรื่องนี้น่ารักโอเค
เอ้ยรูปนี้ดี
เรียบร้อยค่ะ
เหนียงทั้งนั้นเลย
โอ้โห
เดี๋ยว
ดูอ่ะ
ทำไม
เนี่ย
รูปเขียวเหลืองแดง
อุ้ยอย่ามันแดด
พี่ก๊อฟ
ฮะ ทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรชี้อะไรฉันงงโอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายเสร็จแล้วจุ๊บๆเจอกันที่งานนะคะ
เออ เสร็จแล้วเหรอ
บายเสร็จแล้วค่ะไปค่ะ
อ่ะ ไหนขอดูก่อน
อุ้ยแต่คนดูเยอะมากเลยอ่ะอ๋องั้นก็ยังไม่ไปก็ได้ค่ะ อยู่กับพี่ตาไปก่อนอันนี้คือพี่ตานะคะหล่อมากอันนี้พี่ตานะคะหล่อมากเราจะมาแนะนำทุกคนกัน
อ่ะเอาครีมมาทานี่ให้อาจารย์ก่อน ทาหน่อย ทามาทาเอาครีมมาทาอาจารย์
สวัสดี 2,000 คนครับอุ้ยเยอะมากอ่ะไม่ใช่ไม่นี่เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
อย่าต้องมาทางนี้
โอ้โหฉันคงไม่เอาไปฝั่งนั้นหรอก
เลยเอามาทาหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีพี่เอื้องครับ